มาชม การแข่งขันฟุตซอล ระหว่างสีม่วงกับสีแดงอุยหุย ตอนนี้ นะครับสีแดง เท่าไหร่แล้วสกอร์1-1ครับ ผลโอ้โห สกอร์1-1ครับ สมานหงสาส่งให้แม็ก ไหนเอ๊ะจะผ่านเอไหม เป้ น็อตโอ้โห
ใส่มือมือบักหนักหนามือ
สมานหงสา
ที่แบบนี้ก็มี
โอ้โหครับ น็อตโอ้โหไม่ผ่านใน หนึ่ง ในอ้วนครับ อ้วนส่งให้ในน็อตน็อตโอ้โหผ่าน ยังออกไปแล้ว
ยังบ่ทันเหนียวแห้ง
อ้วนครับอ้วนครับ อ้วนเปิดลูกนี้มาให้เอ๊ะส่งโอ้โหเกือบมา
เขามาไม่ไหวเขามาเอานะ
สมานครับสมานลูกนี้โอ้โหโอ้โหดูนู่นน็อต เล่นเร็วครับลูกนี้น็อตโอ้โหมาในรองเท้าสีชมพู โอ้โห
สีชมพูสีม่วง
สีโอรส
สีแสด
รองเท้า โอ้โหอ้วนสกัดลูกนี้เป้ เป้โอ้โหเป้วกไปวนมาให้น็อตใจผ่านในอ้วนในอ้วนซิ่งมาให้น็อตอีก น็อตแลนไกล <laughs> โอ้โหแม็กจะยิงได้ไหม โอ้โหแม็ก สมานหงสาเปิดเบาๆลูกนี้ให้นายจอยโอ้โหแมน ของแม็ก ซัดลูกนี้โอ้สมานหงสาโอ้ซัดเบาๆ เล่นเร็วครับเล่นเร็ว โอ้โหเร็วเกินไปครับ เอาละครับ ตอนนี้ทางสนามฟุตบอลนะครับก็กำลังตัดหญ้าครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ถ้าตัดเสร็จน่าจะได้ทำสนาม น็อต หยิบบอลมาให้สีม่วงครับ สามานให้แม็กไอ้หนึ่งไหมหนึ่ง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 พลิก หนึ่งโอ้โหเตะออกไปเลย
ไม่ไหน อันนั้นเป็น
สีม่วงครับสีม่วงซัดลูกนี้โอ้โหปล่อยเข้าประตูไป ไม่มีอะไรในกอไผ่ อ้วนยิงไกลลูกโอ้โหโดนหน้าของ ตั้ง โอ้โหตั้งไม่เป็นปัญหาครับเต็มหน้าของน้องตัง หมอแคน หน้าหมอแคนไหวไม่ไหว ถ้าไม่ไหวออกแค้วหักไปเล่มหนึ่ง นาเสียห้องไห้ยุหามือคุณเด้อ ออกไปเลยครับแหม ให้ น่าจะไปนอนให้ไม่ต่ำกว่าเป็นอาทิตย์ แค้วหักครับแค้วหัก
มึงก็ขอไป
อ้วนลูกนี้อ้วนล็อกโอ้โห สูงในหนึ่ง อ้วนสาดลูกนี้โอ้โหติดดัก ได้เอกเกือบเข้าไป ไข่ตุนครับคว้างมาไม่ผ่านในแม็กในหนึ่งในสองในสามในสี่ไม่ผ่านในน็อต ในเอครับดูเนี่ยโอ้โหฟาวลูกนี้ แม่ ฟาวจริงครับ ต่อไป อ้วนนะครับจะเป็นฝ่าย เล่นลูกครับ ลูกนี้นะครับคาดว่าจะยิงเลยนะครับ น่าจะมาเตะมาเข้าขาของนายน็อต เป็นแน่แท้นายเอ๋จะยืนเฉยๆน่าจะ สะกิดนะครับดูนะครับสังเกต ลืมข่าวเอ้า โอ้โหโอ้โห โอ้โหนายเอ๋แม่แม็กลูกนี้หลบไปครับโอ้โหเกือบปาก ขาบซีเมนต์ นี่เอครับเอทิกนะครับยิงไปแล้ววันนี้นี่4 ประตูแล้วนะครับ กองหน้าโอ้โหตัวสกัดเลยนะครับเขามาจากอุรุกวัยว้ายเกือบเข้าอีกแล้ว สีม่วงพบสีแดงนะครับระดับประถมศึกษา ตัดสินโดย พี่ยังเหรอหลงเสือไว้ ยังก็ พี่นพโอ้ย พี่นพนะครับก็มาช่วย นพโมตานพกิจ มาช่วยตัดสินครับมาช่วยตัดสิน เมื่อกี้ครึ่งแรกก็เป็น พี่วินัยศรีธรรมครับ สกอร์ยัง1-1อยู่นะครับ
แม็กครูบอกแล้วว่าอย่าขึ้นสูงทีละแม็ก มาพาบอลมา
แม็ก ไปแล้วครับสีแดงครับเบอร์23ครับบัวครับโมซัดลูกนี้
น้องไปไหนล่ะเฮ้ย
ออกไปเฉยๆ โอ้เมื่อกี้เกือบเข้าแล้วครับ
อันตรายเห็นบอกเมื่อกี้เอเล่นดีด้วยวันนี้ หนึ่ง
อ้วนยิงลูกโอ้โห ของมาเอาโอ้โหลูกนี้ ออกหลังไปครับ
ทำไงทำไง
เล่นเร็วครับเล่นเร็วโอ้เล่นกันง่ายๆครับอ๋อหมานหลุยลูกนี้หลุย โอ้โหสมานมองอย่างดีครับหลุยครับ
ไอ้สติสตังอ่ะเนอะ
อ้วนสีแดงครับเป็นผู้ยิงลูกนี้ครับ ยิงลูกนี้โอ้โห
ดีแล้วอย่างนั้นแหละแม็กถูกต้องแล้วไม่ต้องเล่นแบบนี้นะ
ไม่
เก็บบอลลงสวยกัดแล้ว
เอาละครับโอ้โห กัด
ดี
ดูลูกนี้ดีๆครับอ้าวเล่นง่ายๆครับแม็กโอ้โห น็อตทันไหมออกก่อน
ไปไหนล่ะ ข้างล่างไปไหนเนี่ย
สมาน เล่นเร็วครับส่งมาให้หนึ่งหนึ่งล็อกลูกนี้ล็อกลูกนี้ ยิงไม่ยิงครับยิงไม่โอ้โห ซัดไปลูกนี้
อู้สวยเลย ยังสวยเลยว่ะแต่ว่า บักน็อตมันเหมือนมันเป็นบักน็อตผู้แม่นยังดอก แต่เป็นผู้อื่นนี่สิดีอยู่เอาบอลลงหนึ่งสวยไปไปไป
โอ้หนึ่งลง สวยครับแม็กลูกนี้เลือกจ่ายครับจ่ายให้หนึ่งหนึ่งส่งกลับมาให้แม็กแม็กยิง ไม่ผ่านสีแดงครับ โอ้โหเนี่ยโอ้โหหนึ่งโอ้โหได้หนึ่ง ลูกนี้ไปแล้วครับเอครับเอวิ่งเร็วครับโอ้โห วันนี้เอนี่เป็น
หนึ่ง
ไม่ธรรมดาครับ เอเล่นดีมาก
มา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 ถอยไปนู่น ริมเส้นคนหนึ่ง เออ
เล่นเร็วครับไม้แม็กดูจ่ายไปไม่ผ่านให้อ้วน อ้วนเปิดออกข้างไป อ้วนเปิดไปให้เป้ เป้ส่งให้เอ อ้วนโอ้โหน่าเสียดาย โอ้โหอ้วนครับวันนี้เล่นได้ดีมากครับ ล็อกซ้ายล็อกขวา มาดูทักษะของ พี่อ้วนพี่อ้วนส่งไปให้เอจะได้ไหม สมานตรงนี้ไม่ผ่านเอโอ้โหเอเล่นดีมากครับวันนี้ครับ
ว่างไกลๆเดินออกมาไกลๆ เออไปหนึ่ง
มาแล้วครับบอลลงได้ไหมออกไหม
แถวซัวอีกแล้วทั้งที่สิปล่อยออก
โอ้บักแค้วเขาชื่อแค้วนะครับ ยิงลูกโอ้โห นะสมานสามเหลี่ยมเกือบเข้าไป โอ้โหเอา พี่อ้วนครับพี่อ้วนดูลูกนี้ อย่าไปโจกด่าเขาได้นั่น
ส่งไม่ได้นะอ้วนอย่านะ
โอ้โห อ้วนครับ เตะออกไป
เอาเข้าหนึ่งคน
นะครับทานอส
เคลียร์ออกงั้นแหละแม็ก
ลูกนี้ยิงไปครับโอ้โห เตะมุมครับ ตอนนี้สกอร์ยังอยู่ที่1-1ครับ
มันสูสีเลย
โอ้โห เอา
บางไหมแม็กปิดอย่าให้ เออ นั่นแหละดีมากแม็ก
ผ่านไปเฉยๆ อ้วนเล่นกันง่ายๆก็โอ้ว่าจะแม่ว่าจะอ้อม
แม็กเส้นไว้ก่อน
เกือบตาย
เฮ้ยออกข้าง
เกือบพอผ่านได้เอะ
หนึ่ง
กัดโอ้สาไปครับยิงลูกนี้สวยงามครับโอ้โหเกือบเข้าครับแม่ กองหลังลงมาทันครับ ยังไม่ออกครับยังเล่นได้ครับโอ้โห ยังเก็บบอลไปเอะครับดูเอะครับเอะโอ้โห น็อต ทานอต หนึ่งส่งมาให้โอ้ออกมือ เกือบ กัดเกือบกัดเกือบ ตอนนี้เมฆก็ มืดขึ้นมาแล้วครับก้อนเริ่มเทิมเลยนะครับ อย่าตกมาอีกเด้อ เตะขึ้นมาลูกนี้
สันติมึงขึ้นมาหอด
อ้วนครับอ้วนมองดูคนครับส่งให้เอครับลูกนี้ แม่เอเอาบอลลงบอลลงอ๋อเอาแม็กได้ลูกนี้ส่งให้กัดปล่อยลูกออกไหม ยิงลูกนี้โอ้โห โอ้โหไปแล้วครับ อ้วน หมานเก็บบอลได้ บอลลูกนี้ คาดว่า ถ้าเล่นแบบนี้นะครับน่าจะได้ดวลจุดโทษอีก
มาแม็กมาเองมาเอง
แม็กลบ แม็กลบท่านอต ล็อก โอ้ตอกส้นโอ้โห
ขึ้นมาวิ่งขึ้นมาแม็ก
อ้วนเปิดลูกนี้ไปโอเอเอาบอลลง เป้เป้เป้แย่นิดเดียวน็อตเตะอัดเข้าไป อ้วนครับอ้วน โอ้ยหมันไปลูกนี้โอ้โหออกไปแล้วลูกนี้ ลูกคอนเนอร์ครับเตะมุม โดยสีม่วง ตอนนี้เราใช้สนามบาสเกตบอลนะครับ เป็นอ้าวโอ้โหเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว มาฉลับประตูครับโอ้โห ยิงโดยนายแม็ก สกอร์ตอนนี้อยู่ที่2-1แล้วนะครับ สีม่วงนำไปแล้วครับ สีแดงยิงไกลครับดูเลยโอ้โหเกือบเข้าแม่ ตอนนี้เวลาก็ ใกล้จะหมดแล้วนะครับสีแดง สีแดงต้องทำ หนักกว่าเดิมครับทำงานบ้านให้หนักกว่าเดิมครับ เพื่อที่จะตีเสมอให้ได้ครับ เพราะว่าเวลาจะหมดนะครับบุกแล้วครับสีม่วงเริ่มที่จะ โอ้โหออกลายแล้วครับสีม่วงครับ สมาน เปิดมาลูกนี้ เมื่อกี้ฉลับประตูเข้า มาดูครับว่า สีแดง จะตีเสมอได้หรือไม่นะครับ หมดเวลาการแข่งขันผลปรากฏว่าสีม่วงเป็นฝ่ายชนะสีแดงด้วยสกอร์2-1ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับคือว่าไปเข่าแถวพ่อไง ออกมาอย่างเราออกมาอย่าง โอ้โหครับเอาจับไม้จับมือกันครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ